นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากเดินทางมาท่องเที่ยวในเชียงใหม่ผ่านสายการบินระหว่างประเทศที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ ปัจจุบันมีเส้นทางการบินมากกว่า สิบ เส้นทางระหว่างประเทศ เช่น จากไต้หวัน เกาหลีใต้ มาเลเซีย และสิงคโปร์ และวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคมนี้จะมีการบินตรงมาจากจีน สอง สายการบินแรกที่เดินทางเข้าสู่เชียงใหม่ด้วยหลังจากที่จีนเปิดประเทศ ส่วนความพร้อมในการรองรับเที่ยวบินจากประเทศจีนนายวิจิตรแก้วไซเทียมผู้อำนวยการการท่าอากาศยานเชียงใหม่ระบุนะคะว่าตอนนี้มีความพร้อมเตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
มีกิจกรรมต้อนรับนะฮะก็ไฟล์แรกนะครับของชาวจีนเราก็จะมีอุโมงค์น้ำนะฮะที่ซึ่งนิยมนะฮะเป็นไฟล์ปฐมฤกษ์สำหรับสายการบินด้วยแล้วก็สำหรับคนเชียงใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีการแจกของแจกของชำร่วยพวกนี้ฮะชำร่วยแล้วเป็นสิทธิ์ให้กับชาวจีนด้วยครับผม
ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะหารือมาตรการสาธารณสุขเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ทางด้านของสถานกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ เน้นประชาสัมพันธ์ถึงนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางเข้าสู่เชียงใหม่ สำหรับท่าอากาศยานเชียงใหม่เป็นเป้าหมายการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนจะเกิดการระบาดของโควิดค่ะ ท่าอากาศยานเชียงใหม่มีเส้นทางบินตรงไปยังเมืองต่างๆของจีน สิบเก้า เส้นทางนะคะผู้โดยสารจีนเฉลี่ยวันหนึ่ง สี่พัน ถึง ห้าพัน คน มีจำนวนผู้โดยสารจีนผ่านเข้าออกท่าอากาศยานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนค่ะ